สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาสาธิตนะครับขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับในการจุดไฟเผาถ่าน สองร้อยลิตร ก็คือขั้นตอนในการเตรียมเตานะครับแล้วก็การจุดไฟใต้เตานั่นเองนะครับผม อ่ะเราลองมาดูวิธีการเตรียมเตากันก่อนนะครับ อ๋อหลักการในการใส่ฟืนเนาะเราก็จะใส่นะครับไม้เล็กนะไว้ด้านล่างนะไม้ใหญ่ไว้ด้านบน ทีนี้เนี่ยหลังจากที่เราใส่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือหลักการสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าสังกะสีนะครับในการห่อหุ้ม ความร้อนนะครับรอบๆถังนะครับแล้วก็จะมี โคลนนะครับในการปิด เพื่อปิด นะครับรูรั่วของควันนะครับที่อาจจะรั่วออกมาจาก บริเวณในเตานะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีขี้เถ้านะครับ ผมใช้ขี้เถ้าผสมทรายนะครับเอาไว้ เป็นฉนวนกันความร้อนด้านบนนะครับอันนี้คือหลักการ ขั้นตอนนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับต้องปิด ให้มิดชิดนะครับเพื่อป้องกันที่ จะทำให้เกิดแก๊สรั่วได้นะครับอันนี้เราก็เรียบร้อยแล้ว อีกหนึ่งขั้นตอนนะครับที่สำคัญก็คือการเตรียมห้องเชื้อเพลิงนะครับในการจุดไฟนี่นะครับอันนี้คือลักษณะของห้องเชื้อเพลิงของผมนะครับ ก็จะมีทางเข้าทางเดียวนะครับตรงนี้นี่ นะครับความสูงของมันก็ ใช้อิฐนะครับแนวนอนประมาณสามชั้นนะครับบวกกับ อิฐแดงอีกหนึ่งชั้นนะครับ ผมจะทำเป็นลักษณะแบบนี้นะครับปิด ปิดรูอากาศด้านด้านข้างนะครับทั้งหมด เพื่อให้มีอากาศเข้าทางเดียวนะก็คือทางใส่ฟืน ทีนี้เนี่ยถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย ผมคิดว่านะครับ การเผาถ่านนะครับโดยการใช้เตา ลักษณะนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราสามารถ รวมไฟนะครับให้สามารถ ขึ้นนะครับบริเวณปล่องนะครับปล่องที่ คายความร้อนนะบริเวณนี้นะครับ ก็จะทำให้ ถ่านของเราเนี่ย นะครับ ใช้เวลาน้อยลงนะครับเนาะดีกว่าที่ ไฟที่เราจุดนะครับมันจะกระจายออกบริเวณด้านข้างนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ นะครับทางนี้ก็จะเป็นทางใส่ฟืนแล้วก็เป็นทางที่ ลมนะครับธรรมชาติเข้าไปนะครับแล้วก็จะระบายขึ้นไปบริเวณปล่อง ด้านบนนะครับอันนี้คือหลักการในการ เตรียมนะครับเนาะ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะจุด นะครับไฟให้ดูนะครับ หลักการจุดไฟนะครับต้องให้ไฟแรงประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับอ่านี่จุดใต้เตานะครับนี่เห็นไหม มีไฟพุ่งขึ้นบริเวณอ่า นะครับปากปากเตานะครับถ้าแบบนี้นี่รับรองนะไม่ ไม่พลาดนะครับเป็นถ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เห็นไหม อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับที่ไม่สามารถขาดได้เลยก็คือการ เอานะครับ เถ้านะออกนะครับ เราจะทำให้เตามันโล่งตลอดเวลานะครับเนาะ เราก็ต้องเขี่ย เขี่ยไฟนะครับ อ่าตรงนี้นะครับจะเป็นลักษณะของการคายแก๊สนะครับของอ่าเตาเผาถ่านสองร้อยลิตรนะครับนี่เราสังเกตบริเวณใต้เตานะครับ ตอนนี้นะครับ โอ้โหแก๊ส แรงมากเลยนะครับ ตอนนี้สังเกตจากฟืนที่ผมใส่เข้าไป นะครับอ่าเป็นเถ้าเกือบจะหมดแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีไฟอยู่อ่านี่เขาเรียกว่าเป็นการคายแก๊สนะครับ เรามาลอง ดูนะครับบริเวณด้านบนกันนี่ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ ไฟก็ จะพุ่งขึ้นมาด้านบนนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่าฟืนก็ไม่ต้องเติมแล้วนะครับ ไม่ต้องปิดเตาอะไรสักอย่างนะครับ เรารอให้ไฟจาก แก๊สนะครับในในเตานะครับคายมาจนหมด เสร็จแล้วถ่านก็จะดับ นะครับ ไฟก็จะดับเองพรุ่งนี้เช้า นะครับ เราก็เราก็รอเปิดนะครับ เก็บถ่านได้เลยนะครับ นี่คือลักษณะของการคายแก๊ส ถือว่าแรงพอสมควรนะครับ